รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปที่จังหวัดนนทบุรีกล้องวงจรปิดจับภาพหนุ่มหล่อน้ำใจงามสวมบทฮีโร่กระโดดลงน้ำเจ้าพระยาช่วยสาวพลัดตกแม่น้ำเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานที่ผ่านมาที่ห้องอาหารชื่อดังริมแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งหนึ่งย่านเชิงสะพานพระนั่งเกล้าตำบลไทรม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายชนะทัศน์หรือแม็กปัทมภูวดลอายุ30ปีรองนายกอบต.พยอมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอดีตผู้สมัครสสเขตเลือกตั้งที่3จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ฮีโร่หนุ่มรูปหล่อที่สวมบทพระเอกกระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาช่วยเหลือหญิงสาววัย29ปีที่มาทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ขณะพลัดตกลงไปในแม่น้ำ ที่ช่วงกระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากนายชัยทัศน์หรือแม็กกล่าวว่าช่วงเกิดเหตุตนพร้อมเพื่อนๆมาทานอาหารที่ร้านแห่งนี้ประจำได้ยินเสียงพนักงานและลูกค้าในร้านอาหารพากันตกใจร้องเสียงดังตะโกนว่ามีคนตกน้ำตอนนั้นไม่คิดอะไรคิดเพียงอย่างเดียวว่าต้องกระโดดลงไปในแม่น้ำเพื่อช่วยเหลือหญิงสาวคนนี้ให้ได้โดยไม่ได้ห่วงชีวิตหรือข้าวของทั้งๆที่ในตัวมีโทรศัพท์มือถือกุญแจรถปอร์เช่ นาฬิกาปาเต๊ะ แม้ทรัพย์สินในตัวจะเสียหายก็ไม่ได้เสียดายขอให้ได้ช่วยชีวิตสาวคนนี้หลังช่วยเหลือขึ้นมาได้แล้วตนเองรู้สึกภูมิใจและดีใจมากที่ช่วยเหลือเขาขึ้นมาได้ในครั้งนี้ดีใจมากครับที่รอดมาได้ทั้งที่ผมและเขานางสาวรัชนกหรือแอล คำเหมาอายุ 29 ปีผู้จัดการร้านอาหารกล่าวว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลา 21 นาฬิกาของคืนวันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 โดยหญิงสาวดังกล่าวทราบเพียงชื่อเล่นว่าน้องนก อายุ 30 ปีมากับเพื่อนๆสาว 3 คนรวมเป็น 4 คนมานั่งทานอาหารอยู่ที่ร้านตั้งแต่ช่วงเวลา 1 ทุ่มขณะที่เดินอยู่บริเวณพื้นที่ร้านอาหารซึ่งอยู่ริมแม่น้ำคุณนกซึ่งใส่รองเท้าส้นสูงและได้เสียหลักพลัดตกลงไปในแม่น้ำเห็นเพียงปลายผม ขยุ่มขยุ่มโผโผ ผุบผุบโผโผตนกับเพื่อนพนักงานตกใจรีบโยนเสื้อชูชีพลงไปหลายๆตัวจังหวะนั้นเองก็เห็นชายหนุ่ม ทราบชื่อคือคุณแม็กที่มาทานอาหารกับเพื่อนๆโดยคุณแม็กกระโดดลงไปในแม่น้ำช่วยเหลือคุณนกขึ้นมาได้ พวกตนต่างพากันตบมือและชื่นชม ดีใจกับคุณแม็กที่มีน้ำใจงามช่วยเหลือลูกค้ารายนี้ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย โดยทางร้านอาหารเราได้มีระบบป้องกันมีเสื้อชูชีพแขวนอยู่ตามแนวทางเดินและริมโต๊ะอาหารที่ติดกับแม่น้ำไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เลย นับว่าโชคดีที่คุณแม็กหนุ่มหล่อน้ำใจงามกระโดดลงไปช่วยเหลือหญิงสาวขึ้นมาได้ ต่อมาผู้สื่อข่าวได้โทรไปพูดคุยกับคุณนก คุณนกเล่าว่าวันเกิดเหตุ จนถึงวันนี้ตนยังฝันร้ายทำอะไรไม่ถูกตกใจมาก ถ้าไม่ได้คุณแม็กพลเมืองดีหนุ่มรายนี้กระโดดลงไปช่วย ตนในแม่น้ำเจ้าพระยาตนคงไม่รอดแน่ ตนฝากขอบคุณคุณแม็กเป็นอย่างมากที่ยอมสละชีวิตเสี่ยงตายกระโดดลงไปช่วยเหลือตน จนปลอดภัยขอบคุณจริงๆคุณนกกล่าว โดยภาพจากกล้องวงจรปิดยังจับภาพขณะที่บริเวณร้านอาหารแห่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำมาทานอาหารร่วมพนักงานต่างตื่นตระหนกตกใจพร้อมทั้งตะโกนว่ามีหญิงสาวตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา โดยทางพนักงานในร้านได้ช่วยกันโยนเสื้อชูชีพไปหลาย ๆ ตัวเพื่อให้หญิงสาวเกาะ แต่ช่วงนั้นกระแสน้ำแรงเชี่ยวกราดไหลแรง เห็นเพียงศีรษะผุบๆโผล่ๆจนกระทั่งมีชายกระโดดลงไปช่วย และนำตัวขึ้นมาอย่างปลอดภัยในเวลาต่อมาท่ามกลางเสียงปรบมือเสียงดังห้องอาหาร ทุกคนต่างยินดีกับผู้รอดชีวิต และกล่าวชื่นชมชายหนุ่มที่สวมบทฮีโร่กระโดดลงไปช่วยในครั้งนี้